นำสายพันธุ์บักม่วง
สวัสดีครับ โอเค อันนี้พันธุ์หยังนอ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
ไม่พันธุ์หยังวะ
ฟาลั่น
อันนี้
หวานเจี๊ยบ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็หาชนก
อ่ะโอเค
นี่พวกกันเลี้ยวด้วยกวินแม่ขอทายอีก
อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงอะไรจะอ่ะ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
อาจจะให้ทายนะ
เออจริงแก้วขมิ้นเนี่ย มันไม่เริ่มสี
เสียงมันจะ
ตอนแต่นี่ใช่
ประมาณฟ้าละ
ตอนนั้นอ่ะไม่กินอ่ะแต่
มันโง่เลยเหมือนพระจันทร์ เหมือนกล้วย
อัน
แก้วขมิ้นหรือเปล่าฟ้าลั่น
พันธุ์อะไรวะ ช้างอะไร
เนี่ยไม่ม้วนดูดจ้ะ
เนี่ยต้นนี้ฝ
ฟ้าลั่น
มา
ม่วงช้าง
ง
มะม่วงช้าง
มะม่วง
ศูนย์
นี่
นี่อันนี้มะม่วงธรรมดา ไม่ใช่แล้วอันนี้แก้วขมิ้น
จบ
มะม่วงงามันมะม่วงแอปเปิ้ล
ลูกเขาจะไม่ นี่
แมมอน
ต้นนี้ทายแล้วก็คือพันธุ์เดียวกันกับต้นนั้น ฟ้าลั่นต้นนั้น
มาใช่อีก
อันนี้เด็กๆมา
แก้วขมิ้นได้รางวัล
กวินได้
เหมยถูกแล้วอะไรเขียวใหญ่เอ๊ะพี่เหมยถูกลูกเขาใหญ่มากนะจริงๆลูกเขาจะประมาณแบบเท่าหัวกวินเลยไหนไปเทียบหัวกวินสิเนี่ยลูกละ1
เขียวใหญ่ เอาอีกเอาอีก
กิโลเท่าหัวกวินเลยเขียวใหญ่
อุ้ยแม่กวินเจอมันตก
มันไหมรสชาติเป็นยังไง
หวานหวานเปรี้ยวๆใช่
หวานหวานไม่เปรี้ยวใช่ไหม โอ้เขียวใหญ่มันจะอร่อย
เหมยกินชิมหน่อย
ลูกใหญ่มากเอาชิมชิม
ไม่ยันอย่างมันเลยเหรอกวินกระแบบ
อุ้ย โฟกัสชิมชิม
กรอบมาก
ไม่มีมีดเด็กๆกัดเลย <laughs>
สีม่วงอร่อยแม่มดอันนี้บ่มีสีม่วงเลย
เขียวใหญ่กินเด็กๆก็มานี่มันร่วง ต่อไปกวินน่าจะทายถูกให้กวินทายถูกหน่อย
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นเย้
เย้พวกกันตอบอีก
กวินถูก
พวกกันตอบก่อน สองคนได้คะแนนรวมกัน
กวินทายถูกต้นแรกแก้วขมิ้นนะเด็กๆลูกเขาจะเป็นลักษณะ กลมๆยาวๆ
เฮ้ยแม่ ทำไมมันเป็นอันนี้
แล้วลูกดก อันนี้มันกลายพันธุ์เป็นมะม่วงแรดไปแล้วโฟกัส
เอาชิบหาย
<laughs> มันก็คือแก้วขมิ้นนะ อายุประมาณ3 ปีเหมือนกัน แต่ต้นไม่สูง แต่ดกมาก นี่ก็คือความดกของเขา
ตกกว่าหน้า
โอเค ไปดูต้นอื่นกันกวิน แก้วขมิ้นกวินทายถูกต้นแรก นี่เขาก็ออกลูกดกมากเนาะ กวินชอบกินไหมแก้วขมิ้น
เฮ้ยนี่ไงไม่มดอันใหญ่สุด
ที่เขาเอาไปทำเยลลี่แก้วขมิ้น
เนี่ยสำหรับพวกกันใหญ่สุดกวินกัดออกกวินได้นะ
กวินจะไปกัดกินแบบไม่เด็ด จากต้นเลยเหรอ <laughs> ยางมันจะทำให้กวินเป็นแผลนะ
น่าจะได้นะ
โอ้เพื่อนๆมาดูความดกของแก้วขมิ้น
ดกมาก
ดกมาก ดกก็คือเฟือดินไปเลย
มาดูมะม่วงมา
ต้นนี้ 2 ปี เราไปดูมะม่วงสีชมพูกัน อันนี้ก็คือมะม่วงสีชมพู
อ้าว
แม่ทายถูกคนเดียว
ไอ้นี่มะม่วง
รสชาติเขาจะหอมหวาน
ไม่มุ่น
เพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็สีชมพูเลยเนาะพี่เหมย
มาดู อันนี้คืออะไรต้นอะไร
นี่มะม่วงสีชมพูหรืออยู่เหวิน เวลาสุกเขาก็จะเป็นสีชมพูลูกใหญ่เท่าหัวโฟกัส
ยังบ่
กับหัวกวินใช่ อร่อยมากเวลากินสุก แต่ถ้ากินดิบมันจะ
อ้าวกวินเจอ
มีรสความขิวๆของเปลือกมัน กวินแอบกัดอีกแล้ว เป็นไงรสชาติ ชิมดูแล้ว
เปรี้ยว
เปรี้ยวมันแรงเนาะมันก็เลยร่วงเยอะเลยใต้โคนต้นมะม่วง แต่ว่ามันก็สามารถนำไปกินได้ลูกที่มันร่วงอ่ะวิน
แต่ว่ามันเล็ก
มะม่วงอยู่เหวินเป็นมะม่วงสายพันธุ์ไต้หวันสีชมพูที่รสชาติหอมมาก